หุ้น ICHIราคานี้ปันผล สิบเปอร์เซ็นต์ ichitan ต้องบอกว่าตอนนี้กลายเป็นตัวที่จ่ายเงินปันผลในระดับที่สูงมากๆนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่จ่ายปีนี้ปีหน้าเนี่ยนะครับแนวโน้มเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองปีเลยนะครับเรามาดูราคาของตัว ichitan นะครับช่วงหลังๆเนี่ยนะครับเริ่มขยับขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะครับราคารอบนี้ลงไป low อยู่ที่ เก้าจุดสี่ หลังจากนั้นเนี่ยก็ทำการขึ้นมาได้ดีแล้วนะครับมีการยก low มีการทำ new high ขึ้นมาซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับ ichitan ก็จะมาติดแนวต้านบริเวณประมาณสัก สิบสาม บาทกำลังทดสอบแนวต้านนี้อยู่นะครับถ้าผ่านได้นะครับแนวต้านถัดไปประมาณ สิบสี่ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ผ่านเนี่ยแนวรับด้านล่างนะครับแนวรับแรกจะอยู่ที่ สิบสองจุดห้า บริเวณนี้นะครับแล้วก็แนวรับถัดไปคือ สิบเอ็ดจุดห้า สำหรับตัว ICHI เรามาดูตัวผลประกอบการของ ICHI กันนะครับต้องบอกว่าไม่เบาทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าโตทุกปีแล้วก็โตอย่างมีนัยสำคัญด้วยนะเรามาดูนะครับก็ปี หกสี่ นะครับกำไรอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบหก ล้านพอปี หกห้า เติบโตเป็น หกร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านแต่พอปี หกหก กำไรโตพรวดเลยนะครับไปเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านพอปี หกเจ็ด โตต่อเป็น หนึ่งพันสามร้อย ล้านจะเห็นได้เลยว่ากำไรเติบโตมาต่อเนื่องเลยแล้วก็ปีนี้ คือปี หกแปด นะครับครึ่งปีหรือ หก เดือนเนี่ยกำไรอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบสอง ล้านนะครับเราไปดูตัว อาร์ โอ อี นะครับกำไรเมื่อเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นหรือกำไรเมื่อเทียบกับเงินลงทุนก็แนวโน้มดีมากเลยนะครับจากประมาณสัก แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอ่ะขึ้นมา สิบ สิบแปด ยี่สิบสอง ปัจจุบันประมาณสัก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือ happy เลยนั่นหมายความว่าถ้าเราเอาเงินไปลงในหุ้น ICHI บริษัท ICHI หนึ่งร้อย บาทเนี่ยหนึ่งปีผ่านไปกำไรประมาณ ยี่สิบเอ็ด บาทถือว่าสูงเลยนะครับไปดูอัตรากำไรสุทธิหรือว่า Margin ก็คือกำไรเทียบกับยอดขายแนวโน้มดีเลย happy มากตอนแรก สิบจุดสี่ นะครับ สิบ สิบสามจุดหก สิบห้า ตอนนี้ครับ สิบห้าจุดเจ็ดสี่ คือ Margin เนี่ยเพิ่มขึ้นมาราวๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับจาก สิบ เนี่ยมาเป็น สิบห้า กว่าๆนะครับนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าทุกๆยอดขาย หนึ่งร้อย บาท ichitan จะกำไร สิบห้าจุดเจ็ดสี่ ก็ถือว่าดีเลยนะครับแล้วไปดูความถูกแพงนะครับก็คือ พี อี ถ้าเทียบกับในอดีตเนี่ยเคยเทรดประมาณสัก ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เท่าแล้วก็ลงมา ยี่สิบ สิบสาม ปัจจุบันประมาณ สิบสาม เท่าเพราะฉะนั้นถ้าเทียบกับในอดีต พี อี ตอนนี้ก็ถือว่าไม่ได้แพงไม่ได้แรงแต่อย่างใดนะครับ พี บี วี นะครับ พี บี วี ก็เรียกได้ว่าไม่ได้สูงมากแต่ก็ไม่ได้ต่ำมากนะแต่เดิมเนี่ยสองเท่าขึ้นมาที่ สองจุดสี่ห้า สามจุดสาม สาม ปัจจุบันประมาณสัก สองจุดเก้า แต่ไฮไลท์นะครับที่ตอนนี้นะครับ ichitan เนี่ยหลายๆคนก็ชื่นชอบนะครับเพราะว่า dividend เงินปันผลนักวิเคราะห์คาดการณ์ครับว่าปันผลปี หกแปด ปันผลปี หกเก้า เนี่ยจะอยู่ที่ระดับ สิบเปอร์เซ็นต์ บวกบวกเลยเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นหุ้น High Dividend ไปแล้วสำหรับตัว ICHI นะครับแล้วก็ในส่วนของราคาเหมาะสมต่อไปเช็คมานะครับนักวิเคราะห์ประเมินอยู่ที่ สิบสามจุดหก สูงสุดให้อยู่ที่ สิบสี่จุดห้า ครับ